ฐานนะครับสำหรับการแข่งขันพร้อมในการแข่งขันในครั้งนี้มากนะครับ ระบบความปลอดภัยเพียบพร้อมนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ฮะใช้เหลี่ยมครับหมายเลข5และใช้เหลี่ยมหลอกแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้โห ปลายนิ้วของผู้รักษาประตูครับนี่ฮะ โอ้โหเหลือหลายครับคนยิงดีแล้วคนเซฟดีอีกครับนี่ครับหมายเลข5ซัดด้วยเท้าขวาแล้วก็ปัดปลายนิ้วครับโอ้โหถ้านึกภาพก็ย้อนกลับไปย้อนยุคฮะอาจจะเป็นแบบ บุฟฟอนไม่ก็วันเดอร์ซาอะไรประมาณนั้นเลยฮะภาพเมื่อสักครู่ฮะ เป็นลูก corner kick ครับของทางด้านPK2V ครับ PK2V จะมีการขยับตัวผู้เล่นครับหมายเลข13เข้าไป นะครับสกอร์ยัง 0-0 อยู่นะครับตอนนี้หมายเลข5เล่นสั้นไปที่หมายเลข4ครับ ตอบแตบที่เส้นหลังและโดนสะกิดไปอีกทีนึงฮะได้เป็นลูก corner kick ครับ และเมื่อกี้เล่นสั้นไม่ผ่านโอ้โหผู้รักษาประตูนี้บินครับบินครับภาษาชาวบ้านเรียกว่าบินเป็นยุงครับหมายเลข9ออกไปทางด้านขวาแล้ว โอ้โหกะจะกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วสะกิดไปโดนหมายเลข44แล้วใช้ความคล่องเอาครับหมายเลข9ยังอยู่และคอสยังติดครับหมายเลข7ได้กินลูกบอลจังหวะนี้ให้มาที่หมายเลข5อีกทีหนึ่งเมื่อสักครู่ลองยิงขวาแล้วซ้ายไปครับเรียบร้อย PK2V ครับ โอ้โห ลองขวาไม่เป็นผลก็ลองซ้ายดูครับ จังหวะนี้ครับซ้ายย้อยๆฮะ สามเหลี่ยมเลยครับลูกนี้สวยงามแดนเกมลุกครับแล้วก็นี่ฮะ โอ้โหเอาตัวรอดจังหวะนี้ผู้เล่นหมายเลข4เมื่อสักครู่ นี่ครับหมายเลข5ซัดด้วยซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหเขาอีกแล้วครับเด็กคนนี้ครับ หมายเลข5ครับ ซ้ายย้อยๆครับเนี่ย ขวาก็ได้ซ้ายก็โหดครับ นี่ครับ